TODAY Explainer Podcast จากสำนักข่าว TODAY เจอตรงกลางคืออะไร ตรงกลางของกฎหมายก็คือผิดกฎหมายไง คำพูดของทรายสก๊อตหรือว่าสิรณัฐ สก๊อต อดีตที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่พูดเอาไว้ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน นับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ฉายภาพความหวงแหนที่เขามีต่อท้องทะเล แต่ในเวลาเดียวกันก็สะท้อนตัวตนการเอาจริงเอาจังในการทำงาน บุคลิกที่พูดตรงจนบางคนมองว่าแข็งกร้าว และร้ายแรงกว่านั้นก็ถูกมองว่าเป็นการกดทับชาวบ้าน บุคลิกที่ตึงไม่มีหย่อนเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เขาได้รับแรงสนับสนุน แต่ในขณะเดียวกันแรงต้านก็ตามมาด้วย โดยเฉพาะเมื่อมีการแชร์ประสบการณ์ผ่านโลกออนไลน์จนนำมาสู่บทสรุปที่อธิบดีกรมอุทยานเตรียมเสนอเรื่องพิจารณายกเลิกคำสั่งที่ปรึกษาเพราะมองว่านี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ในฐานะคนทำงานทรายมองว่าเขาทำตามกฎที่อุทยานเป็นผู้กำหนดเอง ไม่ได้ทำเกินหน้าที่ ด้านผู้ประกอบการก็แย้งว่าพวกเขาก็ไม่ได้ทำผิดกฎเช่นกัน ขณะที่ชาวบ้านก็อยากให้เข้าใจวิถีชีวิตและร่วมดูแลธรรมชาติไม่ต่างกัน ถึงทำให้ภาคประชาสังคมและก็นักวิชาการจำนวนหนึ่งนะคะร่วมแสดงความเห็นว่าการอนุรักษ์ทะเลเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และจะสำเร็จก็ต่อเมื่อทุกคนร่วมมือกันทำความรู้จักกันก่อนนะคะสำหรับทรายสิรณัฐ สก๊อตลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์อายุ ยี่สิบแปด ปี เริ่มเป็นที่รู้จักในฉายามนุษย์เงือกจากการว่ายน้ำข้ามจังหวัดจากหาดยาวจังหวัดกระบี่สู่อ่าวปอจังหวัดภูเก็ตภายใต้โครงการ ซี ยู Strong ก่อนที่ปลายปี สองห้าหกหก ทรายจะเสนอตัวต่อกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชว่าประสงค์จะเป็นจิตอาสาหรือทำหน้าที่ทูตทางทะเลช่วยเป็นสื่อกลางสร้างจิตสำนึกประชาสัมพันธ์ด้านการอนุรักษ์กับบริษัทนำเที่ยวนักท่องเที่ยวไปจนถึงสื่อสังคมออนไลน์จากนั้นก็ได้รับโอกาสให้ช่วยงานกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมาอย่างต่อเนื่องนะคะจนเดือนมกราคมปี สองห้าหกเจ็ด เขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจากอธิบดีคนปัจจุบันนั่นก็คืออรรถพลเจริญชันษาทรายเล่าเอาไว้นะคะว่าเห็นปัญหาในหลายประเด็นอย่างการทำงานเชิงป้องกันที่อาจจะไม่เพียงพอท่ามกลางธุรกิจท่องเที่ยวที่ไม่ส่งเสริมไปในทางเดียวกันเขาจึงพยายามที่จะทุ่มเทเรื่องนี้เป็นพิเศษก่อนจะพบอีกปัญหาใหญ่นั่นก็คือคนทั่วไปไม่เข้าใจภารกิจของเจ้าหน้าที่ขณะที่เงินตอบแทนก็ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำไม่มีประกันการทำงานทั้งที่การทำงานเสี่ยงถึงชีวิตตลอดเวลาถึงได้เป็นที่มาของการทำคลิปวิดีโอที่มุ่งเน้นให้เห็นความสนุกท้าทายรวมถึงภารกิจที่หนักหน่วงของเจ้าหน้าที่ทั้งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็สร้างความตระหนักรู้ให้กับคนทั่วไปจนบัญชีโซเชียลบางบัญชีของเขามีผู้ติดตามมากถึง ห้าจุดสอง แสนคนและกดไลค์ไปกว่า ห้าจุดสอง ล้านด้วยหลายองค์ประกอบสนับสนุนทั้งที่เป็นคนลุยๆทำงานเต็มที่และก็สื่อสารตรงทั้งต่อคนทำงานและก็นักท่องเที่ยวรวมไปถึงการมีพื้นฐานเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทำให้คลิปวิดีโอหลายชิ้นของเขาได้รับความสนใจโดยเฉพาะที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับการตักเตือนนักท่องเที่ยวอย่างการห้ามว่ายน้ำในเขตฟื้นฟูปะการังห้ามดื่มแอลกอฮอล์บนเรือรวมถึงการทำโปสเตอร์เพื่อไปอธิบายกับนักท่องเที่ยวก็เป็นคลิปที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษค่ะท่ามกลางเสียงชื่นชมในโลกออนไลน์แรงต้านจากคนทำงานด้านท่องเที่ยวในพื้นที่นับเป็นความท้าทายของเขาค่ะ วันที่ สิบสอง เมษายน ทรายเผยแพร่วิดีโอที่เขาห้ามปรามเรือที่นำท่องเที่ยวในอ่าวบูหยา ซึ่งเป็นเขตที่ประกาศปิดเพื่อฟื้นฟูปะการัง จนเกิดการโต้เถียงกันกับคนทำงานนำเที่ยว และเมื่อปรากฏประโยคที่มีการพูดว่าวิถีชีวิตเขาอยู่กันแบบนี้เราต้องทำความเข้าใจ เสียงนี้แหละค่ะที่ทำให้วิดีโอดังกล่าวในจุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ร้อนแรง โดยแตกเป็นสองข้างอย่างชัดเจนโดยที่คนจำนวนหนึ่งมองว่าความเคยชินนี่แหละที่ทำร้ายธรรมชาติไม่ต่างกับการทุบหม้อข้าวตัวเอง เป็นวิธีคิดที่ไม่ถูกต้องทำให้เสียงวิจารณ์เชิงลบมุ่งไปยังคนในพื้นที่อย่างเลี่ยงไม่ได้ และในอีกด้านหนึ่งนะคะทรายก็ได้รับข้อท้วงติงกลับมาว่าการเผยแพร่เนื้อหาเพียงบางช่วงบางตอนกลับสร้างความเข้าใจผิดและปั้นให้คนในท้องที่เป็นตัวร้ายของเรื่อง ทั้งๆที่ทุกคนต่างก็ร่วมกันทำงานมาโดยตลอด ไม่แน่ชัดนะคะว่าสารตั้งต้นที่แท้จริงมาจากไหน แต่ถัดมาเพียงวันเดียว สิบสาม เมษายนทรายได้โพสต์ข้อความเป็นการยืนยันว่าได้ลาออกจากตำแหน่งแล้ว ด้วยข้อความตามมาว่าผมเลือกที่จะเสียสละงานที่ผมรักกับตำแหน่งของผม เพื่อโอกาสที่จะสะท้อนเรื่องจริงของปัญหาทางทะเลภาคใต้ เหนือกว่าตำแหน่งผมคือความรักที่ผมมีต่อทะเล ขอบคุณสำหรับทุกประสบการณ์ และผมเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เสมอ ผมเดินต่อครับ วันต่อมาเขาได้เผยแพร่วิดีโออีกชิ้นที่ระบุว่าเป็นโพสต์สุดท้ายในฐานะเจ้าหน้าที่ ด้วยการตักเตือนนักท่องเที่ยวซึ่งทักทายเขาด้วยคำว่าหนีห่าว โดยอธิบายไว้ว่านับเป็นคำทักทายที่ตีความถึงการเหยียดเชื้อชาติ จึงจำเป็นต้องห้ามปรามอย่างเด็ดขาด โดยมีการพูดถึงการลงโทษตามกฎหมาย เป็นอีกครั้งที่เสียงแตกค่ะ อย่างดีเจมะตูมที่ร่วมแชร์ประสบการณ์ว่า ยี่สิบ ปีในยุโรป คำนี้ถือว่าเหยียดอย่างร้ายแรง โดยมีผู้มีชื่อเสียงอีกหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ขณะที่อีกฝากหนึ่งมองว่าต้องพิจารณาบริบทแล้วก็เจตนาประกอบด้วย อาจไม่ใช่เรื่องเดียวกันเสียทีเดียวนะคะ แต่ทั้งหมดสนับสนุนให้การลาออกของทรายได้รับความสนใจในวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อเขากล่าวถึงแรงกดดันจากบริษัทด้านการท่องเที่ยวที่อาจถูกอนุมานว่าเกี่ยวข้องกับการลาออกครั้งนี้ช่วงที่ดราม่ากำลังขยายกว้างนะคะ ไทยรัฐออนไลน์ลงพื้นที่พูดคุยกับคนขับเรือนำเที่ยวในจังหวัดกระบี่ ที่ระบุว่าที่ผ่านมาพวกเขาเข้าใจความหวังดีของทรายแล้วก็ยินดีร่วมมือ แค่เพียงวิธีการสื่อสาร โดยเฉพาะการถ่ายคลิปไปโพสต์เนี่ยทำให้รู้สึกว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อ เหมือนถูกโจมตีว่าไม่รักทะเล ซึ่งขัดกับความเป็นจริง ชัดเจนขึ้นนะคะว่าการทำงานของทรายน่าจะขัดแย้งกับผู้ประกอบการในพื้นที่จริงๆ เมื่อย้อนไปเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม วรานนท์ ณ ตะกั่วทุ่งนะคะ ประธานกรรมการบริษัทไทยมารีนภูเก็ต มีการโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวเล่าถึงความไม่พอใจจากการทำคลิปเชิงตำหนิของทราย ซึ่งมีภาพและข้อความพาดพิงบริษัทว่าจับสัตว์และให้นักท่องเที่ยวป้อนอาหาร ระบุว่าโดนตัดต่อภาพสร้างความเสียหายอยากให้อธิบดีพิจารณาการทำงาน และย้ำว่าจะดำเนินคดีจนถึงที่สุด โดยที่ในเวลาต่อมาเมื่อมีประเด็นเรื่องนี้ข่าวตามมาเนี่ยทางบริษัทก็ยังแสดงความกังวลว่าอาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว สอดคล้องกับคำบอกเล่าของทรายว่าเขาถูกผู้ประกอบการร้องเรียนไปยังจังหวัดและก็กรมอุทยานถึงข้อขัดแย้งเหล่านี้ซึ่งเขายืนยันว่าเกิดขึ้นจริงและทำตามหน้าที่ด้านอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิเวศทางทะเลเป็นคนหนึ่งนะคะที่แสดงความเห็นถึงประเด็นนี้เอาไว้โดยบอกว่าคนทำผิดสมควรโดนตักเตือนและลงโทษแต่ผู้ประกอบการเดีๆมีอยู่มากไม่มีพวกเขาไม่มีพวกเธอเราคงฟื้นฟูอ่าวมาหยาไม่สำเร็จครับเช่นเดียวกับชินสิริชัยอรุณรักติชัยช่างภาพใต้น้ำที่ทำงานร่วมกับนักอนุรักษ์มาอย่างต่อเนื่องค่ะเป็นคนหนึ่งที่โพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวว่าเรื่องเล่าที่ทำให้ชาวบ้านดูไร้ความรับผิดชอบไม่รักสิ่งแวดล้อมเพื่อเรียกเสียงสนับสนุนจากคนชนชั้นกลางในเมืองอาจดูน่าขนลุกไปหน่อยนะคะโดยเฉพาะในแวดวงอนุรักษ์ปัจจุบันที่การทำงานร่วมกับชุมชนท้องที่ในการบริหารจัดการพื้นที่กำลังงอกงามเบ่งบานไปทั่วโลกชาวบ้านเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้พื้นที่สามารถถูกยกระดับจัดการออกมาให้เข้ารูปเข้ารอยได้ในระยะยาวด้วยความเชื่อใจกันและเขายังเขียนอีกว่าการอนุรักษ์คงไม่ใช่การมองว่าใครคือพระเอกผู้ร้ายแต่ผมว่าคือการบริหารจัดการทรัพยากรร่วมกันอย่างไรให้ทุกคนได้ประโยชน์ในระยะยาวและธรรมชาติอยู่ต่อไปได้ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด เมษายนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะระบุว่าเดิมทีเนี่ยไม่คิดที่จะปลดทรายเลยเพราะมองว่าทรายเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาช่วยอุทยานซึ่งเรื่องของการทำงานก็ต้องปรับปรุงกันไปแถมอธิบดีกรมอุทยานยังพูดอีกว่าเขาได้เครดิตเพราะอุทยานให้โอกาสทำงานแต่ดันมีพฤติกรรมแบบนี้ก็เหมือนไม่ให้เกียรติกันผมสั่งให้สำนักอุทยานสรุปเรื่องทั้งหมดมาเสนอเรื่องพิจารณายกเลิกคำสั่งที่ปรึกษาแล้วเพราะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมและว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วก็ไม่ยอมรับฟังไม่ยอมแก้ไขหากทรายระบุไม่เคยทำเกินหน้าที่ผู้ประกอบการย้ำทำถูกต้องชาวบ้านพร้อมให้ความร่วมมือดังนั้นคำถามถัดไปอาจไปตกที่กรมอุทยานค่ะว่ากฎเกณฑ์และข้อบังคับทั้งหมดที่ทุกคนระบุว่าพร้อมเอาหลังอิงแล้วเดินหน้าไปด้วยกันนั้นสอดคล้องและเหมาะสมแล้วหรือไม่หรือเป็นเพียงเส้นที่ขีดไว้เผื่อๆแต่ไม่มีใครเอื้อมถึงจนไปกันคนละทิศละทางเราขอยกคำพูดของอาจารย์ธรที่ให้สัมภาษณ์ไว้กับสำนักข่าว TODAY นะคะอาจารย์ธรระบุว่ารักเชื่อเข้าใจและช่วยกันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มองเห็นและเป็นไปได้นี่เป็นกติกาการอนุรักษ์ทั่วโลกไม่มีการอนุรักษ์ที่ไหนสำเร็จได้โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.